สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแจ็คเก็ตแบรนด์เน้นแบบว่าเป็นแบรนด์ของ Superdry นะคะ เป็นงานยุโรปล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคา 9,072 บาทนะคะ ลูกค้าค่ะน้ำหนัก 21.60 กิโลคิดเป็นกิโลนะคะ กิโลละ 420 บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการก่อนนะคะ ลูกค้าจ๋า 30-40 ตัว ตกต่อตัวนะคะ ประมาณ 227 บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
เป็นแบบว่าเป็นของแบรนด์
Superdry
Superdry นะคะลูกค้าคะ
อ่ะ ใช่เอาพี่ของพี่แอล
Superdry นะคะ
สวยเลยค่ะลูกค้าจะออกแนวถ้าเป็นแบรนด์นี้จะออกแนวคล้ายๆกับแจ็คเก็ตที่ใช้เดินทางนิดหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋า
สวยเลยอ่ะ ค่ะ ขึ้นคงขึ้นเขา
อ่ะใช่ค่ะ
ปีนคงปีนเขาปีนภูคงภูเขาปีนคงภูเขา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่โอ้ย <laughs> จะปีนไปไหน
ค่ะ
อ่ะ
ลูกค้าจ๋าไม่ต้องไปลุ้นนะว่าในหนึ่งถุงนี้มีแบรนด์อะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือแบรนด์ Superdry เราคัดพิเศษนะ ลูกค้าจ๋าเราคัดพิเศษนะถุงนี้วิเศษนะ
อ่ะพิเศษยังไงคะ
วิเศษด้วยคัดพิเศษมาด้วยเป็นแบรนด์ของ Superdry ล้วนใครๆก็รู้จักนะ
ใช่ค่ะ
Superdry คืออะไรลูกค้าจ๋าลูกค้าบางกลุ่มบางคนแบบว่าเหมือนเราค่ะน้ำค่ะถ้าเราไม่ได้รีวิวเราก็จะไม่ค่อยรู้
อ่ะ
น้ำค่ะแบรนด์ Superdry สามารถเข้า Google ได้เช็คราคาได้ Superdry มือหนึ่งตกตัวเท่าไหร่ลูกค้าจ๋าแต่มือสองในถุงนี้ค่ะน้ำค่ะคัดพิเศษมาแล้วตกต่อตัวอยู่ประมาณ227 บาทเยอะๆจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นแจ็คเก็ตอาจจะมีเป็นโค้ทแบบว่าหน้าหนาวแบบนี้มาด้วย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสำหรับใครสายเดินทางเดินป่าค่ะลูกค้าจ๋าได้เลยนะคะยิ่งช่วงนี้เอาจริงๆไม่ต้องเป็นสายก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับใครเนาะที่ชอบเที่ยวค่ะลูกค้าจ๋าสามารถซื้อไปใส่ได้หรือว่าขับรถลูกค้าจ๋าขับรถนะคะได้เลยนะคะสำหรับแบรนด์ของเรานะคะ
ค่ะ
Superdry นะคะลูกค้าจ๋าเป็น Superdry ทุกตัวนะคะแต่ว่าตัวนี้เราไม่ได้การันตีเรื่องงานแท้งานเทียมนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าต้องไปดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าสินค้าหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋านำเข้าจากต่างประเทศโดยตรงมาแบบนี้ขายแบบนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ามาถุงประมาณนี้นะลูกค้าจ๋าไม่ใช่ว่าคัดหัวออกไปแล้วเอาแค่ออกไปแล้วเอาเทียมเอามาไลไม่ใช่ลูกค้าจ๋าถ้าเกิดว่าเราตามตอนที่เราลงตู้น้ำขาลงตู้คอนเทนเนอร์เราจะมาถุงออมปอมแอมแปมถุงอปอแอแปะแบบนี้เลยลูกค้าจ๋าเราซื้อมาขายไปไม่มีสลับชิ้นแน่นอนไม่มีคัดหัวออกแน่นอนไม่มีกินกลางตลอดตัวแน่นอนนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะ อ่ะ โอ้ <laughs> เอาเบี้ยมาหน่อยค่ะอยากโดดแล้วได้กินกลางตลอดตัวอ่ะตัวนี้เท่มากแถวขา 30 ค่ะลูกค้าจ๋า
ให้ดู อะไรนะคะ
ให้ดูแล้วเมื่อกี้
โอ้ยเจ้าของหันไปคุยโทรศัพท์เจ้าของหันกลับมาให้ดูอีกรอบนึงนะคะ
เอาไปต่อค่ะน้ำค่ะ
อ่ะเป็นลายซิปค่ะลูกค้าจ๋าสามารถปรับระดับได้นะคะตัวนี้เป็นเกรด
ค่ะ
A นะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง 5-15% นะคะลูกค้าจ๋าขาดก้นดำซิปลอกซิปแตกกระดุมหลุดมีเจอ่นะคะ
ใช ค่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เรายังคงเป็นแบรนด์ของ Superdry ลูกค้าจ๋าเอ้ยเบาละมวนดีเด้เบาละมวนดีเด้
ใช่ค่ะ
Superdry นะคะลูกค้าค่ะ
สรุปก็คือจะไม่พูดอะไรแล้วพูดอยู่คำเดียว
ลูกค้าจ๋า
อ่ะ Superdry
ให้ด่วน ให้เร็วให้ไว แล้วก็ไม่ได้การันตีด้วยว่าในหนึ่งถุงนี้ลูกค้าจ๋าผู้ชายกี่ตัว
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงกี่ตัวแต่สามารถใส่ด้วยกันได้นะ
ใช่ค่ะ
ขึ้นของขึ้นเขาเนาะ
อ่ะได้
แล้วก็ไปแบบว่าถ้าอยู่ต่างประเทศก็จะเป็นหิมะ
อ่ะใช่ค่ะ
ถ้าอยู่บ้านเราลูกค้าจ๋าสามารถไปต่างประเทศได้ ขึ้นเหนือได้อีสานได้ลูกค้าจ๋าให้ด่วนให้เร็วให้ไวนะคะ
ใช่ค่ะ ได้นะคะลูกค้าจะแนะนำนักท่องเที่ยวนะคะสามารถซื้อไปใส่ได้หรือว่าลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่อยู่เป็นแก๊งเป็นทริปเป็นทัวร์
ใช่ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอยู่กันประมาณ 10-20 คนสามารถหารกันแล้วไปแบ่งกันใส่ได้ลูกค้าจ๋า Superdry นะคะตัวละ227 บาทคือคุ้มมากนะคะลูกค้าจ๋าคุ้มมากสำหรับใครที่ซื้อมือหนึ่งจะรู้ราคาเลยค่ะลูกค้าจ๋าหลักพันขึ้นไป
ใช่ค่ะ
สำหรับของเราเป็นมือสองนะคะต้นทุนเฉลี่ย227 บาทเท่านั้นนะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นให้เน้นที่น้ำหนัก 21.60 กิโลนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจบคลิปเรานับอีกรอบหนึ่งเนาะเดี๋ยวแจ้งที่หน้าคลิปนะคะ
ประมาณการให้อยู่รอบวิสวยอะน้ำที่อยากลองตัวของน้ำมาก
อ่ะได้ไอ้นี่มันคนละสีไหม
น้ำลองตัว ไหนคะ
อ๋อคล้ายๆกันไหนคะพี่อ๋อตัวนี้มา
ใส่ได้บ่เนาะ
ใส่ได้บ่เนาะ
เจ้าน่ะใส่บ่ได้ดอก
ใส่บ่ได้ค่ะตัวนี้นะคะ
วิสวยโอ้
โอ้
อุ้ย
ไซส์ M
ลูกค้าจ๋าไซส์ M
ไซส์ S ไซส์ M นะคะ
แต่ว่าเขามี2ซิปนะส่วนมากนะคะลูกค้าจ๋าส่วนมากเด้อลูกค้าจ๋าจะมี2ซิปน้ำแต่เขาสามารถปรับ
ใช่ค่ะ
แบบว่าให้เจ้าเป็นไซส์ใด เจ้าเป็นไซส์ S บอจะเป็นไซส์ M บอจะเป็นไซส์ L สามารถใส่ได้2ซิปแต่ว่า
ใช่ค่ะเขามี2ซิปข้างใน
ใช่ค่ะ
น่าจะกันในนี่ด้วยค่ะลูกค้ากันความเย็นความไอ้นี่เนาะกันหนาวเนาะลูกค้าจ๋า
อุ้ย ลูกค้าจ๋าได้เลยนะต้นทุนต่อตัวค่ะ
227 บาทค่ะ 227 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ ค่ะแต่ยังคงเป็นแบรนด์ของ Superdry ล้วนลูกค้าจ๋าแบรนด์
ใช่ค่ะ
Superdry ล้วนนะคะแบรนด์แบบว่าบ้านเราถือว่ารู้จักและก็เป็นที่นิยมมากนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าจะเน้นเป็นแจ็คเก็ตเด้อลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบเน้นแบบว่าต้องกันหนาวลูกค้าจ๋าแจ็คเก็ตคือแซมกันหนาวเลยเพราะน้ำมันมีเป็นคล้ายๆผ้าร่มด้วย
อ่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เรื่องเนื้อผ้าคะมานะคะลูกค้าจะคะมาแต่เน้นเป็นแจ็คเก็ตนะคะอาจจะมีทั้งเป็นผ้าร่มบางอาจจะมีเป็นทั้งผ้าร่มหนานะคะลูกค้าจ๋าคะมาจะอาจจะมีเป็นโค้ทด้วยนะคะคะมาแต่เน้นเป็นแบรนด์
ค่ะ
Superdry ล้วนนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋ามีแค่ถุงนี้ถุงเดียวนะ
อ่ะข้างหลัง Superdry ขออนุญาตเท
เน้นย้ำเลยลูกค้าจ๋ามีแค่ถุงนี้ถุงเดียวนะหมดแล้วหมดเลยนะคะยิ่งเป็นงานยุโรป เข้าทุกเดือนนะประมาณ 2-3 เดือนหรือ4 เดือนเข้า1ครั้งนะคะลูกค้าจ๋าสามารถ CF ด่วนๆได้เลยนะคะลูกค้าคะมีแค่ถุงนี้ถุงเดียวแล้วก็ถุงนี้ในราคา 9,072 บาทนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ Superdry ลูกค้าจ๋า Superdry ป้ายใหญ่จริงๆนะคะ
ใช่
สวยเลยแนะนำนะคะ
สวยเนอะ สวยสวยแต่สังเกตลูกค้าจ๋ามีซิปแบบว่าน้ำแต่ว่านี่มี3 ซิปนะ
อ่ะเหมือนกับเขาป้องกันไอ้นี่ด้วยนะน้ำว่าน่าจะความเย็นด้วยแล้วก็ปรับระดับได้ด้วยอะค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ พี่ว่าน่าจะมีส่วนนะคะน้ำอันนี้30เด้อลูกค้าจ๋าเฉพาะซิปเนี่ยตีมูลค่าอยู่กับประมาณเกือบหมื่นแล้วเด้อลูกค้าจ๋าตัวนี้เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อุ้ยน้ำแต่ว่านี้ใหม่มากกระดาษเขายังไม่ออกพลาสติกอะพลาสติกหุ้มอะยังไม่แกะเลยลูกค้าจ๋าอะทั้งหมดทั้งมวลนี้หยิบมาแต่ละตัวคือยังเป็นแบรนด์ของ Superdry และก็มีแค่ถุงนี้ถุงเดียวด้วย CF ด่วนๆอย่ารอช้าลูกค้าจ๋าอย่ารอช้านะคะ
ใช่ค่ะแนะนำนะคะโอ้นี่เป็นหนัง
อุ้ยนี่เป็นหนั
อุ้ยหนังเหมือนกันพี่แอลค่ะ
งคู่กัน
เอา
เอา Superdry นะคะลูกค้าค่ะ Superdry นะคะ
Superdry เป็นหนังค่ะ
Superdry เป็นหนังอุ้ยหนัง
ของพี่แอลไซส์อะไร
ไซส์ L ค่ะ
เขามีแจ้งไซส์ด้วยของน้ำเป็น small นะคะน่าจะเป็น
ไซส์ L ไหน
S นะคะลูกค้าจ๋า
ไหนคะ ของพี่เป็น small โอ้จะเป็น XL นะคะลูกค้าค่ะอันนี้เป็น X นะคะเป็นไซส์ X ไซส์
อ๋อ
X
ใส่
จะอุ้ยสวยอะ
อุ้ยนี่สวยเป็นหนังอุ้ยใส่คู่กันได้
หนัง ลูกค้า สังเกตตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เป็นแบบว่าเป็นแบบตรงกระเป๋าอันภาษาไทยเอ่ยมาอย่าง
ผู้ชายผู้หญิง อหย่างจ๊ะ
ถุงคือกระเป๋า
ถุงกระเป๋า
อะถุงกระเป๋าเป็นของ Superdry นะคะลูกค้าค่ะเป็น Superdry เหมือนกันนะคะอ่ะ
เดี๋ยว
CF ด่วนๆลูกค้าจ๋า CF ด่วนๆนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนเฉลี่ยต่อตัว227 บาทนะคะลูกค้าจ๋า 227 บาท
แต่ว่าถ้าลูกค้าที่ดูตั้งแต่ต้นคลิปสามารถนับตามได้เลยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็หารกับราคา
ใช่ค่ะ
9,072 บาทได้เลย
ใช่ค่ะ
อาจจะตกต้นทุนตัวถึง300 ก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้เราประมาณการลูกค้าจะเห็นพร้อมๆกันนะแต่ละถุงนะไม่ใช่ว่าเราเอามานับแล้วคำนวณให้ลูกค้าที่เรา
อ่ะ
คำนวณจำนวนต้นทุนคร่าวๆที่หน้าจอไลฟ์สดอันนี้เราประมาณการนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเราประมาณการคร่าวๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าเดี๋ยวเรานับให้อีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวแปะหน้าโพสต์อีกทีหนึ่งนะคะว่าได้กี่ตัวนะโอ้สวยแท้
ไซส์ S ใช่ค่ะ อ่ะ โอเคนะคะอุ้ยสุดท้ายและท้ายสุดนะคะ
อ่ะตัวสุดท้ายค่ะ
โอเคนะคะลูกค้าขายทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นแจ็คเก็ตแบรนด์ Superdry นะคะเป็นงานยุโรปล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคา 9,072 บาทนะคะน้ำหนัก 21.60 กิโลคิดเป็นกิโลนะคะกิโลละ420 บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการคร่าวๆ 30-40 ตัวตกต่อตัวประมาณ227 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะมันจะเป็นทาง LINE Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ